สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคย คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมนะคะ ตรงกับวันแม่เนาะ เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดของไปรษณีย์เหมือนกันเนาะ เขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ 3 วันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าใคร CF แล้ว แม่ค้าจัดส่งให้วันอังคารนะคะ ขอคนรอได้นะ จัดส่งวันอังคารของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันพุธพฤหัสนะคะ แม่ค้าแจ้งชัดเจนนะ บางท่านเหมือนรอนาน ฉัน CF ไว้ตั้งแต่วันเสาร์อะลูก เมื่อไหร่จะส่งให้แม่ แม่ต้องตั้งสติแล้วฟังหนูพูดก่อนนะ คลิปนี้จัดส่งวันอังคารนะคะ ของถึงมือลูกค้าประมาณพุธพฤหัสประมาณนี้นะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้น ไม่ว่าไม้จะราคาไหน แม่ค้าแพ็คให้มาตรฐานเดียวกันทุกต้น สำหรับคลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ มาเจอกันช่วงบ่ายนะ แม่ค้าลงคลิปอีก 2 วันเลยนะคะ เสาร์นี้ลงวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ ก็ยังลงอยู่สามารถติดตามได้ ใครรับอันไหนก็เพิ่มเติมได้เรื่อยๆ แต่แจ้งแม่ค้าด้วยนะว่ารับเพิ่มนะคะ จะได้จดลงรวมรายการให้ถูกนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะ ให้อยู่ที่เซตละ 230 บาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรี ย้ำจัดส่งให้ฟรีได้ทั้งโอนและเก็บปลายทางนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าให้เป็นค่าตกใจ ให้เป็นค่ารอนาน นะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกเซต โอนก็ได้ปลายทางก็ได้ แจ้งแม่ค้านะคะ สะดวกแบบไหน ใน 1 เซตจะประกอบไปด้วยไม้ทั้งหมด 4 ต้น ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไม้จัดเซต แต่ว่าทุกต้นนี่โตล้นที่จะไปอัพไซส์ 6 ไซส์ 8 ได้ทุกต้นแล้วนะคะ ชอบเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยทีละเซต สำหรับลูกค้าใหม่ถ้าเราบังเอิญแวะเวียนผ่านกันเข้ามา เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก แม่ค้าฝากกดติดตามช่องด้วยนะ จะได้ไม่พลาดไม้สวยๆนะคะ จะมีหลากหลายไซส์ หลากหลายหน้า หลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายราคา ตั้งแต่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ยันไซส์กระถาง4ก็มีนะคะ ก็ให้เลือกหาสะสมกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้เก่าไม้ใหม่ไม้ rare ไม้ที่กำลังเป็นกระแสหรือใดๆก็ตาม แม่ค้าจะพยายามสรรหามาให้เลือกหาได้สะสมกันให้อย่างหลากหลายที่สุดนะคะ คนรักบอนสีเนาะอยากสะสมหลายๆสายพันธุ์นะคะ เลี้ยงรวมๆกันแล้วจะดูสวยมากนะคะ ไม่มีใครเด่นกว่าใครเลย คือเอกลักษณ์เขาอยู่ในตัวเองทุกสายพันธุ์ทุกต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเซตที่1มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นเซตที่1นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกำเนิดทรัพย์ค่ะ1ต้นนะคะ เซตไหนจดเด้อ แล้วก็สำรองให้แม่ค้าด้วยสัก1เซตเนาะ บางทีลูกค้าใจตรงกันแล้วทักเข้ามาเซตที่ต้องการอาจจะหมดไปแล้วนะคะ แจ้งแม่ค้าด้วยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดๆๆรับเซตที่เท่าไหร่สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะแม่ค้าจะได้จดโน้ตลงกระดาษให้ถูกและย้ำอีกทีจัดส่งวันอังคารขอคนรอได้นะคะ มาดูต่อเลยนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ1ต้นตัวนี้เป็น เรนูนครนะคะเรนูนคร มีเชื้อด่างนะคะติดด่างมาแล้ว1ต้นนะคะตัวนี้ก็เป็น เพชรสุวรรณโชตินะคะให้ไปด้วยอีก1ต้นติดด่างแล้วเช่นเดียวกันส่วนตัวนี้เป็นบัวหิมะนะคะผ่ามาจากบัวสวรรค์แต่เขายังไม่ป้ายเลยมีอีกชื่อหนึ่งว่าบัวหิมะนะคะให้ไปด้วยนะคะในเซตนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1ค่ะ230 บาทเท่านั้นนะคะต่อมาเซตที่2นะคะก็จะมีเป็นสาวนครชัยศรีแต่ว่าเป็นตัวแผลงนะคะ1ต้น ตัวนี้นางวิชุดาค่ะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะอีก1ต้น นางรักสดเทวีนะคะเปิดใบใหม่ป้ายสวยๆมาแล้วอีก1ต้นตัวนี้ไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าทุ่งรัตนาก็ให้ไปด้วยอีก1ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2นะคะ คุ้มทุกเซตลูกค้านะเพราะแม่ค้าจะคัดไม้ด่างให้ไปด้วยในเซตนะคะรับรองว่าคุ้มทุกเซต230 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีนะคะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยมีปลายทางอีกต่างหากสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้านะแพ็คแบบตะกร้านะคะ แน่นหนาแน่นอนนะคะปลอดภัยหายห่วงนะคะแล้วก็น้องไม้ได้รับแสงเต็มที่นะคะ แพ็คแบบตะกร้าแพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นต่อกันเลยเซตที่3ตัวนี้จะเป็นฉัตรทินกรนะคะเป็นตัวออกแผลงนะคะแต่ก็มีป้ายๆมาบ้างเล็กน้อยใบกลมนะคะฉัตรทินกร1ต้น นางรักสดเทวีนะคะตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคารเปิดใบใหม่ฮาร์ปมาแล้วนะจ๊ะให้ไปด้วยอีก1ต้นค่ะตัวนี้พรหมพิมานนะคะป้ายเขียวแบบนี้เลย1ต้น นี่ให้ไปด้วย1ต้นจ้ะแล้วตัวนี้รู้สึกจะเป็นเพชรจอมใจนะคะเพชรจอมใจมีเชื้อด่างนะคะให้ไปด้วยอีก1ต้นนะจ๊ะเพชรจอมใจ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3ค่ะ ต่อมาเซตที่4นะคะเซตที่4เราก็จะมีเป็นทุ่งรัตนานะคะ1ต้น มีตุ๊กแกก้านดำค่ะ1ต้นนะ ก็มีเป็นอันนี้น่าจะเป็นเพชรติวานนท์นะคะเพชรติวานนท์ก็มีสกิดติดด่างแบบนี้นะคะผ่ามาจากแม่ด่างนะคะเพชรติวานนท์ให้ไปอีก1ต้นนะคะส่วนตัวนี้เป็น เศรษฐีพันล้านนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้เช่นเดียวกันให้ไปด้วยอีก1ต้นจ้ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4นะคะ ต่อมาเซตที่5ค่ะ เซตที่5นะคะต้นนี้จะเป็นน่าจะเป็นมหาสิทธิโชคนะคะ มหาสิทธิโชคเป็นตัวด่างประมาณนี้มีเชื้อด่างนะคะให้ไปด้วย1ต้น ธาตุบางแก้วค่ะหน้าหวานๆแบบนี้เลยอีก1ต้นนะคะตัวนี้เป็นนางวิชุดาอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ1ต้นแล้วก็มีเป็นทุ่งรัตนาอีก1ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5นะคะนี่เซตที่5 ต่อมานะคะเซตที่6เซตที่6ก็จะมีเป็นสาวนครชัยศรีตัวแผลงนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะก็จะออกแผลงเช่นเดียวกันแต่ลูกแทงออกมาแล้ว ด่างนะคะอันนี้ก็ให้เป็นกอไปแบบนี้เลยนะคะองค์หญิงทอฝัน1ต้นนะคะตัวนี้เป็นมหาชัยแดงนะคะอีก1ต้นจ้ะแล้วก็จะมีเป็นนางรักสดเทวี เปิดใบใหม่มาฮาบเช่นเดียวกันก็ให้ไปด้วยอีก1ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ ต่อมาเซตที่7นะคะ เซตที่7ก็จะประกอบไปด้วยไม้เก่านะคะตัวนี้มีชื่อว่าเทพธิดาโตขึ้นกัดสีชมพูเต็มพื้นใบเลยแล้วก็ขอบใบเขียวกระดูกดำนะคะสวยมากเทพธิดา1ต้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นธาตุบางแก้วค่ะ1ต้นจ้ะ กำเนิดทรัพย์นะคะใบกลมอีก1ตัวนะคะ1ต้นส่วนตัวนี้เป็นทรัพย์พูนผลนะคะติดด่างประมาณนี้ ด่างแดงด้วยนะก็ให้ไปด้วยอีก1ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7นะคะ ต่อมาเซตที่8จ้า เซตที่8ก็จะมีเป็น เพชรหลักล้านนะคะต้นนี้เพชรหลักล้านมีเชื้อด่างนะตรงไหนที่เขาด่างเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นด่างมาอาจจะเปิดใบด่าง ตอนใบแก่ๆหน่อยก็ได้นะคะตรงไหนไม่ด่างเขาจะกัดลวดลายแบบนี้นะคะเพชรหลักล้านนะคะอันนี้ให้ไปด้วยอีก1ต้นจ้า ตัวนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะลักษณะจะเป็นฟอร์มกอมีต้นลูกแทงขึ้นมาแล้วเริ่มกัดสีแล้วนะคะให้ไปด้วยอีก1ต้น เศรษฐีพันล้านค่ะติดด่างมาแล้ว1ต้นนะแล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีแดงนะคะน้องยังไม่ป้ายเรียกนางรากสดเทวีแดงไปก่อนนะแต่ก็เหมือนจะเริ่มป้ายแล้วเหมือนกันนะผ่ามาจากแม่ป้ายนะคะทรงใบสวยเลยแหละ นะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8ค่ะ ถัดมาเซตที่9นะคะเซตที่9เซตที่9ก็จะมีเป็นนางรากสดเทวีนะคะนางรากสดแดงนะคะ1ต้น ธาตุบางแก้วค่ะ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นตุ๊กแกก้านดำ1ต้นนะคะแล้วก็เป็น มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรแผลงนะคะมีเชื้อด่างนะด่างแดงด้วยนี่นะคะแต่ใบนี้เขายังไม่เปิดมานะเขาจะมีด่างบ้างหลุดบ้างแต่สื่อให้เห็นว่ามีเชื้อนะคะโคตรคุ้มนะจ๊ะ เอาไปจ้า4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9นะคะ ต่อมาเซตที่10ค่ะ เซตที่10ก็จะมีเป็นทุ่งรัตนานะคะ1ต้นนางรักสดเทวีแดงค่ะ1ต้นธาตุบางแก้วนะหน้าหวานๆแบบนี้เลย1ต้นแล้วก็จะมีเมืองเกาะเกร็ดนะจ๊ะเปิดด่างมาแล้วแบบนี้อีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10ค่ะ เรียบร้อยนะคะครบจบทั้ง10เซตแล้วใครสนใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 ใครมีเฟซทักเฟซใครมีไลน์ทักไลน์ไลน์ก็สามารถแอดเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0805194988 0519494988 ใครเพิ่มเพื่อนไม่เป็นโทรหาแม่ค้านะ ถ้าสมัครไลน์แล้วนะคะ อันดับแรกต้องมีไลน์ก่อนนะ ค่อยโทรหาแม่ค้าแล้วก็ให้แม่ค้าเพิ่มเพื่อนกลับไปได้นะคะ หรือใครเพิ่มเพื่อนเก่งแล้วก็อยากจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ เปิดหน้าแชทไลน์ตัวเอง กดตรงสแกน QR code ส่องมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเด้งไปที่หน้าแชทไลน์ของแม่ค้าทันที กดส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ากดเพิ่มเพื่อนกลับไปเนาะ ส่วนสำหรับท่านที่ไม่มีเฟซ ฉันไม่มีเฟซ ฉันไม่มีไลน์ ฉันไม่ถนัดโซเชียลเลย ไม่เป็นไรนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อกันได้ โทรแจ้งที่อยู่เบอร์โทรกันได้นะคะ แม่ค้าสามารถจดได้ทุกอย่างไม่มีปัญหา นะคะ แต่ก็ อย่าไปสั่งใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์ก็คือเม้นต์กันไว้ได้นะคะ เม้นต์สอบถาม เม้นอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นการสั่งซื้อรบกวนโทรหาแม่ค้าเนาะ เพราะเราไม่สามารถจะส่งที่อยู่เบอร์โทรอะไรกันใต้คอมเมนต์ได้ มันเป็นสาธารณะเกินไปนะคะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็น เดี๋ยวเขาจะแอบโทรมาจีบเราเด้อนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีคลิปประมาณนี้นะคะ สนใจเทสเซตไหนโทรหาแม่ค้าย้ำอีกครั้ง จัดส่งคลิปนี้ถ่ายลงวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม จัดส่งให้วันอังคารนะคะ จัดส่งออกจากแม่ค้าวันอังคาร เพราะว่ามันติดวันหยุดยาวเนาะ จันทร์อังคาร เอ้ย เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์เป็นวันหยุดยาว ไปรษณีย์เปิดทำการวันอังคาร แม่ค้าจัดส่งให้ และของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันพุธพฤหัสประมาณนี้นะคะ ขอคนรอได้นะจ๊ะ แม่ค้าแจ้งชัดเจนนะ ฟังแม่ค้าแจ้งนะ ระบุวันให้เรียบร้อย ถ้ากลัวลืมจดโน้ตเอาไว้ด้วยว่าสั่งจากช่องนี้สวนนิสาพรบอนสี เขาส่งวันนี้ของจะถึงประมาณนี้นะคะ หนูแจ้งลูกค้าทุกท่านเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น จดก็ได้กันลืมบางท่านสั่งไว้หลายส่วนไงนะ จะได้ไม่ลืมว่าของอันนี้เขาแจ้งส่งวันไหน เพราะว่าช่องของหนูการันตีเลยว่า สั่งปุ๊บได้ไม้แน่นอน แจ้งวันส่งชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกลัวดองไม้ ไม่ต้องกลัวไม่ส่งให้ หนูแจ้งส่งวันไหนคือวันนั้นนะคะ ถือคำมั่น <laughs> ถือคำสัตย์ปฏิญาณนะคะ ซื่อตรงต่อลูกค้าที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจเซตไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้นะคะ สุดท้ายก็เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์มีคลิปลงอีกนะคะ รับเซตอันนี้ตุนไว้ก่อนได้ แล้วรับอะไรเพิ่มเติมแจ้งแม่ค้าได้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ